ครับสวัสดีครับมาล้างห้องเครื่องรถยนต์รถฟอร์ดกันนะครับลูกค้ายืนปลื้มเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดเงาวับนะครับอันนี้จะเป็นสภาพห้องเครื่องเดิมนะครับก่อนพ่นสเปรย์ GETSUN สเปรย์ล้างห้องเครื่องนะครับรถที่กำลังรีวิวตัวนี้จะเป็นรถฟอร์ดนะครับซึ่งลูกค้าใช้งานมาตลอดแล้วไม่เคยได้ล้างห้องเครื่องเลยเท่าที่ดูจากสภาพนะครับค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะครับแนะนำนะครับก่อนพ่นใช้ผ้าเช็ดฝุ่นเศษพวกคราบอะไรต่างๆออกก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยพ่นนะครับให้สังเกตนะครับพอเราพ่นลงไปรอบแรกนะครับสเปรย์จะกัดคราบสกปรกต่างๆที่เกิดจากภายในห้องเครื่องนะครับแล้วห้องเครื่องจะเริ่มเงาขึ้นมาเห็นไหมครับอันนี้ พ่นกันจะๆแล้วก็รีวิวกันจะๆเลยนะครับจะเห็นความแตกต่างก่อนที่เราจะพ่นห้องเครื่องค่อนข้างสกปรกอันนี้เริ่มสะอาดขึ้นมาแล้วนะครับห้องเครื่องก็เริ่มเงานะครับก็สามารถพ่นได้ทุกจุดนะครับพวกพลาสติกพวกท่อยางพวกสายไฟหรือแจ็คอะไรต่างๆหรือว่าเป็นระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้พ่นได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าสเปรย์จะกัดพวกสายไฟท่อยางหรือว่ามีผลต่อระบบความร้อนอะไรนะครับข้อดีคือสเปรย์นะครับจะเป็นแว็กเคลือบในตัวนะครับพอเราพ่นเสร็จนะครับสเปรย์ก็จะเงาเป็นแว็กเห็นไหมฮะไอ้ตรงนี้ คือจะเป็นสีแบบดำด่างพอเราพ่นสเปรย์ไปปุ๊บนะครับพวกชิ้นงานที่เป็นพลาสติกก็จะเริ่มเงาขึ้นมานะครับสเปรย์ GETSUN สเปรย์ล้างเครื่องนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับก็อันจะเป็นการรีวิวของรถลูกค้านะครับผมไปส่งมอบสินค้าแล้วก็ขอถ่ายรีวิวมานะครับรถฟอร์ดนะครับ เป็นยังไงนะครับพี่ลองพ่นมึงแล้ว
โอ้เข้าท่าวะ
เขาท่าอยู่เนาะ
คมราคา
ครับ อันนี้เป็น
คมราคา100 กว่าบาทเนาะ ดีกว่า ไปล้าง รถเสียเงินเป็น
ครับ
200 300
ดีกว่าเข้าไปคาแคร์ครับช่วยประหยัดเงินเจ้าของพ่นเองได้นะครับสเปรย์ GETSUN สเปรย์ล้างห้องเครื่องนะครับถ้าสนใจนะครับลองกดเข้าไปดูตรงรายละเอียดตรงตะกร้านะครับจิ้มด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ
สะอาดกว่ากันหลาย
ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่กุ๋ยมากๆนะครับที่อุดหนุนสินค้านะครับ ทดลองพ่นเองแล้วก็ประทับใจนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ